ครับก็มาดูกระบวนการการขายต่อนะฮะเมื่อกี้เรารู้จักกันใบเพิ่มหนี้นะครับที่เราไปบันทึกที่ตั้งหนี้ทับลูกหนี้ตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของใบลดหนี้นะครับที่มาที่ลดหนี้ลูกหนี้นะครับตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการที่เราจะทำนะครับตรงนี้ก็เลขที่เอกสารก็เป็นไปตามเอกสารของลูกค้าลงวันที่เนี่ยก็คือตามเอกสารอันนี้ก็ชื่อชื่อลูกหนี้ตามเอกสารของลูกค้าเลย นะครับ ทีนี้ก็คือมาดูวิธีการลดหนี้นะครับมันก็จะมีอยู่หลายตัวนะฮะ หัก ยอดหนี้นะครับจ่ายเป็นเงินสด ตัดกับรับชำระหนี้จ่ายเป็นเช็คนะครับเราก็ต้องเลือกรายการใดรายการหนึ่งตามเอกสารของลูกค้านะครับแล้วก็มาดูว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไหมถ้าอยู่ก็มีอยู่สองวิธีก็คือเรื่องของรวมกับแยกแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะเป็นอัตราภาษีศูนย์นะครับ แล้วก็ยื่นว่าเรายื่นในงวดไหนนะครับตรงนี้ แล้วก็สาเหตุของการลดหนี้นะครับอย่างเช่นเราขาย สินค้าให้ลูกค้าเนี่ยในราคาสิบห้าบาท นะครับแต่ผมว่าเราเปิดแบงก์กับภาษีไปให้ยี่สิบบาทนั้นเราต้องลดหนี้ให้ลูกค้าห้าบาทนะครับก็สาเหตุของการลดหนี้แล้วเราก็บันทึกนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มก็ออกมา แต่ถ้าเราจ่ายด้วยเช็คนะครับจ่ายด้วยเช็คตรงนี้ จ่ายด้วยเช็คก็จะกลายเป็นว่าเราต้องใส่เลขที่เช็คนะฮะวันที่ในเช็คแล้วก็ตามเช็คเนี่ยอยู่ในผังบัญชีทางธนาคารไหนนะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องเลือกถ้าเมื่อไหร่เราใส่เช็คไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เช็คเห็นไหมฮะอย่างเงี้ย ครับผมแล้วก็ เราก็คลิกหน้าต่อไป มาดูว่าถ้าจ่ายเป็นเช็คก็เป็นเงินสดนะครับถ้า จ่ายด้วยเงินสดนะอันนี้ต้องเป็นเงินสดจ่ายนะครับต้องเป็นศูนย์สี่นะ นะก็มาดูตรงนี้ นะครับ จ่ายด้วยเช็คจ่ายด้วยเงินสดอันนี้ศูนย์สี่ถ้าเป็น หักหนี้นะฮะกับตรงนี้ก็จะลงด้วยศูนย์ห้านะครับเราก็เลือกรายการเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นผังให้ขึ้นรายละเอียดการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติแล้วก็กดเซฟ